นานเลยพี่ติ๋วไม่เคยกินอ่อมบักหอยนะคะ มาหรอยใส่ฟักทองมาดูกันค่ะว่าวิธีทำยังไง เตรียมค่ะ ฟักทองมะรอยพริกหอมตำใบแมงลัก ใบมะกรูดตะไคร้นะคะปะน้ำล้างครกนะคะ หลังจากใส่น้ำแล้วนะคะ เราจะเติมปลาร้าฝาลายนะคะ สูตรอ่อมสูตรแกงนะคะแซ่บไหมค่ะ แล้วก็พริกนะคะ พริกกับหอมตำชูรสแค่นี้รอให้เขาเดือดแป๊บหนึ่งแล้วก็จะใส่ใบมะกรูดกับตะไคร้ลงไปก่อนนะคะ น้ำเดือดแล้วใส่ฟักทองลงไปเลยจ้า เรารอให้ฟักทองมันสุกนะคะ ตามด้วยหอยค่ะ หอยมันสุกง่ายนะคะ ยังไม่สุกนะ น่ากินมากส่งกลิ่นหอมหอม เทลงไปเลย หอยนะคะ หลังจากที่ฟักทองสุกประมาณนี้ เราก็จะใส่หอยลงไป สามสี่ นาที แล้วเราก็ปิดแก๊สเลยนะคะ ตอนนี้เราจะใส่ต้นหอมนะคะ ต้นหอมกับโอ้บะแมนผักใบแมงลักค่ะ โทษทีใบแมงลักนะคะ เสร็จเป็นอะไรเสร็จนะคะ เสร็จแล้วนี่ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะอ่อมมะร่อยใส่ฟักทองนะคะ สูตรนี้ง่าย ๆ เลยค่ะ พี่ติ๋วไม่ได้กินมานานแล้ว เดี๋ยวไปกินกันค่ะ